สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูไก่ใต้น้ำนะครับผมขั้นตอนแรกก็นำเกลือนะครับลงไปขยำกับเนื้อไก่ที่เราสับเอาไว้ ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะครับ ล้างให้เลือดหมดเลยนะครับ จากนั้นก็พักไว้นะครับ มาตำเครื่องกันนะครับ ก็จะใส่เกลือนะครับผมพริกไทยเม็ดนะครับ ตามด้วยเม็ดผักชีนะครับ แล้วก็คนให้เม็ดผักชีกับพริกไทยเนี่ยแตกตัวดีนะครับ จากนั้นก็ใส่ข่าลงไปนะครับ ตามด้วยรากผักชีครับผม แล้วก็กระเทียมนะครับ ค่อยๆตำให้ละเอียดนะครับผม เมื่อตำละเอียดได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะใส่พริกแห้งลงไปนะครับตำให้พริกละเอียดดีเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยหอมแดง ตะไคร้ซอยนะครับ แล้วก็ขมิ้นนะครับผมใส่แค่ปริมาณหนึ่งข้อนิ้วก็พอ เราก็จะตำให้ส่วนผสมละเอียดดีเลยนะครับ จากนั้นก็เทไก่ลงใส่หม้อนะครับ ใส่เครื่องที่โขลกลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับผม แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ตามด้วยรสดีนะครับ ผมรสดีรสไก่นะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีนะครับ จากนั้นก็เอาไปตั้งบนหม้อนะครับ หาภาชนะมาปิดให้มิด จากนั้นก็เทน้ำลงไป เราจะตั้งไฟกลางนะครับ น้ำแรกเราจะใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ครบเวลาเราก็เปิดขึ้นมาคนนะครับ ใส่ตะไคร้ซอยแล้วก็ใบมะกรูดลงไปนะครับ แล้วก็มาตั้งน้ำที่สองกันนะครับ จะใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ ได้ที่แล้วก็คนให้เข้ากันดีนะครับ จากนั้นก็น้ำที่สามน้ำสุดท้ายนะครับ ก็จะใช้เวลา สิบห้า นาทีนะครับ เมื่อครบเวลาได้ที่แล้วเนี่ย เราก็จะใส่ผักชีฝรั่งต้นหอมแล้วก็ผักชีไทยลงไปนะครับ คนให้ผักเปื่อยยุบดีนะครับ จากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ สำหรับเมนูไก่ใต้น้ำนี้ก็จะใช้เวลาทำนานสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ารสชาติอร่อยแล้วเนื้อไก่ก็จะนุ่มดีมากเลยนะครับ ลองไปทำทานดูได้นะครับ หรือใครจะจดสูตรไปทำขายก็ได้นะ ขอบคุณที่รับชมครับ